สวัสดีทุกคนยินดีต้อนรับกลับมาที่ช่องของเราอีกครั้ง วันนี้เรามีสิ่งที่ต้องบอกเลยว่าสุดยอดและไม่ธรรมดามานำเสนอ นั่นก็คือ Ultra-Realistic Heavy Machine Gun Turret Showcase หรือแท่นปืนกลหนักที่สมจริงที่สุดเท่าที่เคยมีมา บอกเลยว่านี่ไม่ใช่เพียงอุปกรณ์ธรรมดา แต่มันคือสุดยอดของวิศวกรรมการออกแบบและพลังทำลายล้างที่แท้จริงถูกสร้างขึ้นมา เพื่อมอบประสบการณ์การใช้งานที่เหนือชั้น ทั้งในด้านความสมจริงรายละเอียดและความสามารถในการใช้งานจริงวันนี้เราจะพาไปเจาะลึกทุกแง่มุม ตั้งแต่ภายนอกภายในสมรรถนะจุดเด่นเฉพาะตัวราคาที่คาดหวังได้และปิดท้ายด้วยบทสรุปว่ามันคุ้มค่าหรือไม่ ถ้าพร้อมแล้วไปดูกันเลยครับ เริ่มกันที่ภายนอกเพราะนั่นคือสิ่งแรกที่ทำให้คุณต้องทึ่งเมื่อได้เห็น Ultra-Realistic Heavy Machine Gun Turret ตัวนี้รูปลักษณ์โดยรวมเต็มไปด้วยความน่าเกรงขาม ตัวโครงสร้างภายนอกหุ้มด้วยกรอบโลหะผสมที่ทนทานสูง เสริมด้วยแผ่นเหล็กป้องกันที่ให้ทั้งความแข็งแรงและภาพลักษณ์ทางยุทธวิธีจริงๆ ผิวด้านถูกออกแบบมาเพื่อลดการสะท้อนแสง ทำให้เหมาะสมกับการใช้งานทั้งในภารกิจหรือการจำลองสถานการณ์ ทุกจุดทุกข้อต่อดูเหมือนผ่านการออกแบบอย่างพิถีพิถันเพื่อให้สมจริงมากที่สุด รายละเอียดอย่างช่องระบายความร้อน กลไกการหมุนและระบบไฮดรอลิกที่ใช้ยึดลำกล้องล้วนเพิ่มอารมณ์ความเป็นอาวุธสนามรบแท้ๆถึงแม้จะตั้งอยู่นิ่งๆ ก็ยังให้ความรู้สึกน่าเกรงขามด้วยลำกล้องคู่ระบบเล็งอัตโนมัติ และแท่นยึดที่สามารถปรับให้เข้ากับพื้นผิวหรือแพลตฟอร์มต่างๆ ได้อย่างยืดหยุ่นแค่เพียงมองก็รู้แล้วว่ามันไม่ใช่เพียงโมเดล แต่คือการจำลองยุทโธปกรณ์ระดับทหารที่สมจริงสุดๆ มาต่อกันที่ภายในและสมรรถนะตรงนี้คือจุดที่ทำให้หลายคนต้องร้องว้าวเพราะกลไกภายในถูกสร้างขึ้นให้ใกล้เคียงของจริงอย่างเหลือเชื่อ มีระบบจำลองแรงถีบถอยหลังหรือ recoil ที่สมจริงมาก ทุกครั้งที่กดลั่นไกคุณจะสัมผัสได้ถึงแรงสะท้อนที่หนักแน่นและเร้าใจ ระบบควบคุมการหมุนก็ลื่นไหลและแม่นยำด้วยระบบอิเล็กทรอนิกส์ที่ทำให้เล็งเป้าหมายได้อย่างรวดเร็ว การยิงต่อเนื่องทำได้ดีเยี่ยมโดยคงอัตราการยิงสูงเหมือนกับปืนกลหนักของจริงพร้อมเอฟเฟกต์ความร้อนที่ปลายลำกล้องที่ช่วยเพิ่มบรรยากาศสมจริง แต่ไม่ทำให้เกิดปัญหาความทนทาน เนื่องจากมีระบบระบายความร้อนอัจฉริยะติดตั้งอยู่ภายใน คุณสามารถใช้งานได้นานโดยไม่เจอปัญหาความร้อนสูงเกินไป และทุกการทำงานตั้งแต่หมุนป้อม ยิง reload จนถึงการปรับทิศทางให้ความรู้สึกลื่นไหลและแม่นยำเกินกว่าจะเรียกว่าเป็นแค่ของโชว์ ต่อไปคือจุดขายเฉพาะตัวที่ทำให้ Ultra-Realistic Heavy Machine Gun Turret แตกต่างจากรุ่นอื่น ๆ อย่างชัดเจนอย่างแรกคือความสมจริงไม่ค่อยมีอุปกรณ์โชว์ตัวไหนที่สามารถทำได้ถึงระดับนี้ ทั้งแรง recoil เอฟเฟกต์ความร้อนและการเคลื่อนไหวที่แม่นยำล้วนผสานกันจนกลายเป็นประสบการณ์เสมือนจริง อย่างที่สองคือความหลากหลายในการใช้งาน ตัวป้อมนี้สามารถติดตั้งได้หลายรูปแบบ ทั้งตั้งบนแท่นแยกติดบนยานพาหนะหรือใช้เป็นส่วนหนึ่งขององค์การฝึกจำลองสถานการณ์ทางการทหาร จุดเด่นอีกข้อคือระบบปรับแต่งผู้ใช้สามารถตั้งค่าความถี่การยิง แรง recoil หรือแม้กระทั่งเอฟเฟกต์ภาพให้ตรงตามความต้องการได้ และสุดท้ายคือเรื่องของความทนทาน วัสดุที่เลือกใช้และงานประกอบคุณภาพสูงทำให้แน่ใจได้ว่านี่คือของที่จะอยู่กับคุณไปได้อีกยาว ไม่ว่าจะใช้ในงานมืออาชีพงานสะสมหรือเพื่อการฝึกจริง ๆ ก็ตาม แล้วในเรื่องราคาต้องบอกตรงๆเลยว่าป้อมนี้ไม่ใช่ของถูกมันอยู่ในกลุ่มพรีเมียมที่สะท้อนถึงงานวิศวกรรมและความสมจริงในทุกจุด ราคาที่ตั้งไว้ย่อมสูงกว่าของจำลองทั่วไปหลายเท่า แต่เมื่อพิจารณาแล้วมันก็สมเหตุสมผล เพราะสิ่งที่คุณจ่ายไปไม่ใช่แค่ซื้อของโชว์ แต่เป็นการลงทุนในประสบการณ์ระดับสูงสุด ทั้งสมจริงทนทานและสามารถใช้งานได้จริงในหลากหลายรูปแบบสำหรับนักสะสมผู้ฝึกสอนหรือสถาบันที่ต้องการอุปกรณ์จำลองที่ใกล้เคียงความจริงที่สุด ถือว่าราคาเป็นการลงทุนที่คุ้มค่า และเมื่อเปรียบเทียบกับรุ่นราคาต่ำที่มักตัดทอนรายละเอียดหรือฟังก์ชันสำคัญไป รุ่นนี้โดดเด่นกว่ามาก และอธิบายได้ชัดเจนว่าทำไมราคาถึงสูง สุดท้ายนี้เรามาสรุปกันเลยว่า Ultra-Realistic Heavy Machine Gun Turret Showcase คือมากกว่าของโชว์มันคือหลักฐานของความก้าวหน้าด้านการออกแบบและวิศวกรรม ที่ทำให้เส้นแบ่งระหว่างของจริงกับของจำลองเลือนหายไป ภายนอกเต็มไปด้วยพลังและความน่าเกรงขาม ภายในก็ทำงานได้สมจริงและลื่นไหล จุดเด่นอย่างแรง recoil ที่เสมือนจริง การติดตั้งที่หลากหลายความสามารถในการปรับแต่งและวัสดุที่ทนทานทำให้มันกลายเป็นอุปกรณ์ที่หาตัวจับยาก แม้ราคาจะสูงเกินเอื้อมสำหรับคนทั่วไป แต่สำหรับผู้ที่ต้องการประสบการณ์ระดับท็อป นี่คือสิ่งที่ตอบโจทย์และคุ้มค่าอย่างแท้จริง ไม่ว่าคุณจะเป็นนักสะสมตัวยงผู้ฝึกสอนที่ต้องการอุปกรณ์สมจริงสำหรับการเรียนการสอน หรือเพียงคนที่หลงใหลในเทคโนโลยีทางทหารสมัยใหม่ ป้อมปืนนี้จะทำให้ทุกคนที่ได้เห็นประทับใจอย่างไม่ลืมเลือน และคำตอบก็คือใช่ครับมันสมกับกระแสที่ถูกพูดถึงอย่างแน่นอน Ultra-Realistic Heavy Machine Gun Turret Showcase ไม่ใช่แค่ของโชว์แต่มันคือประสบการณ์เต็มรูปแบบที่จะทำให้คุณสัมผัสถึงพลังและความสมจริงแบบที่ไม่เคยมีมาก่อน